สง่างามสมคำล่ำลือชุดแต่งงานโทนี่แก้วตัดเย็บประณีตราคาแพงระยับ หลังนับถอยหลังให้ถึงวันแต่งในเร็ววัน ในที่สุดเช้าวันนี้ 11 ธันวาคม 2020 ที่เดอะแอเรียคลับเฮาส์ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แก้วจริญญาและโทนี่รากแก่นก็จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ บรรยากาศงานแต่งของทั้งคู่ไปเป็นอย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่นมากๆ โดยเจ้าสาวคนสวยอย่างแก้วจริญญาได้ใส่ชุดไทยสีทองพร้อมกับทรงผมที่สุดเท่ไม่เหมือนเจ้าสาวคนไหนทำมาก่อน ส่วนเจ้าบ่าวโทนี่รากแก่นก็หล่อในชุดไทยโจงกระเบนสีทอง สำหรับชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นได้รับการเปิดเผยว่ามีการรังสรรค์อย่างสุดประณีตโดยสองนักออกแบบเสื้อผ้าชั้นสูงคุณเกศินี กำยูสุ และคุณสุจิตสุจิต จากแบรนด์ดังฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอ ผู้รังสรรค์ความสง่างามให้กับคู่รักเซเลบริตี้คนดังระดับประเทศมากมาย และยังเป็นผู้คว้าชัยชนะนักออกแบบชุดแต่งงานยอดเยี่ยมแห่งปีในงานดูไบแฟชั่นวีค ฝั่งเจ้าสาวอย่างสาวแก้วสวมชุดไทยศิวาลัย ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดไทยพระราชนิยม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง โดยโปรดเกล้าให้บุคคลทั่วไปสวมใส่ชุดในพิธีวันสำคัญเป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยม โดยมีชื่อว่าชุดไทยศิวาลัย ตั้งชื่อตามพระตำหนัก โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หม่อมหลวงมณีรัตน์ บุนนาค เป็นผู้ตั้งชื่อชุดไทยพระราชนิยม ทั้ง 8 ชุดนี้ ชุดไทยศิวาลัย ชุดนี้ได้สั่งทอด้วยความพิถีพิถัน โดยรังสรรค์เส้นไหมแท้ สั่งทอพิเศษโดยใช้เวลานานกว่า 3 เดือน หลังจากนั้นเราได้มาตัดเย็บอย่างแสนประณีต โดยใช้ทีมงานช่างปักมืออาชีพกว่า 30 ยอดฝีมือ พร้อมวัสดุอย่างยอดเยี่ยม อย่างคริสตัลเพชรสวารอฟสกี้ ที่สั่งมาจากออสเตรเลีย ฝั่งเจ้าบ่าวอย่างโทนี่สวมใส่ชุดไทยที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เป็นเสื้อคอพระราชทาน ตัวเสื้อผ้าไหมสีทอง โดยคัดสรรเส้นไหมพิเศษในการทอด้วยความประณีต สวมโจงกระเบน สั่งทอขึ้นมาใหม่ด้วยลวดลายไทยโบราณ ลายช่อแก้ว ทอยกเล็กโดยช่างผู้ชำนาญไหมสุรินทร์ สีแดงอมน้ำตาล ยกดิ้นทอง นำมาประยุกต์จำนุ่งสดในแบบสำเร็จ โดยคุณเกศินี ก่ำอยู่สุข เป็นผู้ตัดเย็บและควบคุมงานทั้งหมดแบบไม่ละสายตาเลยทีเดียว มนต์เสน่ห์แห่งพิธีมงคลสมรสของทั้งคู่สง่างามสุดวิจิตร ตั้งแต่กรรมวิธีในการทอ การออกแบบลวดลายบ่งบอกถึงความเป็นไทย รังสรรค์เอกลักษณ์ความเป็นไทยแบบละเอียดทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมแบบชุดที่สวมใส่โทนสีและคัตติ้งที่สุดเนี๊ยบเกินคำบรรยาย